เราจะให้เพื่อนๆดูล้อสิบห้า เป็นล้อรถรุ่นเก่าๆล้อรถสิบห้าเนี่ยนะฮะผมว่าเหมาะแก่การที่จะเอาไปบรรทุกได้นะครับเพราะว่าล้อสิบห้าเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ยางใหญ่แก้มใหญ่ได้ นะฮะหรือว่ารถคอกทั่วๆไปที่เขา บรรทุกน้ำหนักกันเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้ล้อสิบห้าเป็นล้อหลังใช่ไหม เนี่ยเราก็ลองหาล้อแบบเนี้ยนะครับที่เป็นล้อสิบห้าเนี่ยนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าล้อรถรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับจะมีหลากหลายยี่ห้อนะวันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูว่า ล้อเอ็นไกเนี่ย ใครๆหลายคนก็คงจะรู้นะว่ายี่ห้อเอ็นไกเนี่ยสำหรับล้อแม็กแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทั้งเบาแล้วก็แข็งด้วยนะฮะ คนไหนที่มีล้อสิบห้าล้อหลังเนี่ย สำหรับรถคอกรถบรรทุกเนี่ยนะฮะลองหาล้อสิบห้าแบบเนี้ยใส่เนี่ยหล่อเท่แข็งแรง ลูดลุยไปฮะไม่มีแตกหรอกครับนะฮะ รับรองเลยว่าไม่มีแตกแน่นอนคุณคิดว่า แม็กเอ็นไกจะแตกง่ายๆแล้วครับไม่ครับนะของเขานี่ทั้งหนาแล้วก็แข็งแล้วก็เบาด้วยนะฮะเห็นไหม แล้วก็มีออฟด้วยเนี่ยนะ จะเอาล้นขนาดไหนอ่ะเห็นไหมดูออฟสิ <laughs> ออฟลึกขนาดไหนเห็นไหมฮะ อยากได้ล้อทางทางนะจัดล้อสิบห้าก็ทางได้ครับเท่ได้ครับ ลูดลุยได้ด้วยเห็นไหมแล้วดูยี่ห้อซะก่อน เอ็นไกนะฮะ
เป็นไก่หมดเลยนี่เป็นไก่
ขอบสิบห้านะนี่เห็นไหม ดูออฟ เห็นไหมเห็นออฟไหม ใส่ล้อหน้าจะเท่ขนาดไหนเนี่ย เท่ได้ด้วยแล้วบรรทุกได้ด้วยนะครับเห็นไหม <laughs> เท่ได้บรรทุกได้แล้วโคตรแข็งอ่ะต้องบอกว่าโคตรแข็ง นี่เป็นห้ารูนะครับขอบสิบห้า
แต่หกลูกก็มี
มาเรามาดูหกรูกันบ้าง ส่วนใหญ่นะฮะของเอ็นไกนะเขาจะผลิตออกมาแล้วก็เอามาติดรถ นะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่ารถของอะไรนะหลากหลายยี่ห้อมากสำหรับเอ็นไกนะที่ผลิตแม็กออกมาติดรถเนี่ย ถ้ายี่ห้อเขาไม่ดีจริงเนี่ยไม่สามารถที่จะติดรถออกมาขายให้พวกเราได้หรอกครับนะฮะดู เอ็นไก แล้วก็ อยากจะเอาไปปรับแต่งหน่อยก็เอามากึงเอามาล้างนะให้มีออฟ ดูไปดูมาก็มีเสน่ห์สวยด้วยออฟก็ลึกเห็นไหมให้ดูออฟครับ ลึกไหม เห็นไหม ขอบสิบห้าเนี่ยลูดลุยได้สบาย และเพื่อนๆคนไหนที่ ใช้ล้อหลังขอบสิบห้าอยู่แล้วเนี่ยถ่ายยางได้สบายเลยนะถ่ายจากล้อหลังเอามาใส่ล้อหน้าได้สบายเลย ประหยัดเงิน สวยด้วยลูดลุยได้ด้วย เห็นไหม ขอบสิบห้านะครับ เหมาะเลยครับสำหรับรถคอกเนี่ยแนะนำเลย อาจจะไม่เท่เหมือนล้อสิบเจ็ดล้อสิบแปดนะแต่ผมบอกได้เลยว่ามันแข็งแรงมาก ป้องกันยางรั่วยางแบนยางแตกแม็กแตก สำหรับล้อหน้านะหมดปัญหาเลยนะฮะถ้าเราหาล้อสิบห้าใส่ อันนี้ก็เอ็นไก ขอบสิบห้า กว้างเจ็ดนิ้ว เนี่ย ลองดูดิลองหาแม็กรุ่นเก่าๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็ลองเอามาปัดสีฉวีวรรณเข้านะฮะปัดให้สวยงาม มันไม่ได้เก๊เลยนะครับนะฮะ ถ้าจะเอามาใส่รถเราเนี่ยไม่ได้เก๊เลยบอกได้เลยว่าคุณเอาไปล้างขัดสีฉวีวรรณใหม่ทำทำสีให้สวยๆนะ รับรองเลยว่ามันได้ความแข็งแรงด้วยแล้วก็ได้ความประหยัดด้วย วิ่งไปเลยฮะโยนหลุมไปฮะโยนให้คัสซีหักแม็กก็ไม่มีทางแตกแล้วครับ เพราะแม็กเขาแข็งแรงมาก ล้อสิบห้าเนี่ยเหมาะเลย ก็จะมีล้อสิบสี่อีกนะบางคนก็ใช้ล้อสิบสี่ก็มีนะครับเอ็นไกเนี่ย เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับสำหรับ เป็นแม็กของเขาที่เป็นล้อสิบสี่ล้อสิบห้าเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากแล้วเขาก็จะผลิตออกมาติดรถเป็นรถปิกอัพรถ อาจจะเป็นรถสี่ประตูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะผลิตออกมาติดรถเนี่ย ยี่ห้อเขาดีแล้วก็ต้องบอกว่าแข็ง ล้อนี้สวยมากเลย แม่ เสียดายไม่หกรูนะครับถ้าหกรูนี่เสร็จผมแล้ว แม่เสียดายจริงๆนะเอ็นไกตัวเบลเลอร์เลยครับเห็นไหมแล้วดูออฟซะก่อนดู ถ้าไปใส่ล้อหน้าล้อหลังเราจะเท่ขนาดไหนเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหม อันนี้เขาใส่ยาง เดี๋ยวจะให้ดูเบอร์ยาง เบอร์ยางของเขานี่หนึ่งแปดห้า ห้าห้าขอบสิบห้าเห็นไหมครับ ยางนี่กลมบ้องเลยกว้างเท่าไหร่ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดู ดูความกว้างของเขา ความกว้างแปดนิ้วครึ่งครับ โอ้ ถ้าใส่ล้อหน้าจะหล่อขนาดไหนเนี่ยแปดนิ้วครึ่งเนี่ยดูดิ แม็กรุ่นเก่าๆเนี่ยเนี่ยถ้าหาได้นะ แล้วก็เอามาล้างขัดสีฉวีวรรณได้นะผมบอกได้เลยแม็กรุ่นเก่าๆนี่เขาแข็งแรงมาก นะฮะของเอ็นไกเนี่ยทั้งแข็งและเบาด้วยนะครับ อันนี้คือสภาพที่เขาไม่ได้ล้างนะครับผมจะบอกให้ว่าที่เห็นเนี่ยนะฮะคุณลองเอาไปโมนิดนึงเนี่ยแล้วลองเอามาใช้งานเนี่ย หล่อเลยฮะเห็นไหม
ตรงนี้โมมาแล้วก็เก่าแล้ว
เนี่ย ไม่ได้เก๊เลยนะฮะ
โมมาแล้วเป็นปีแล้วหลุมนี้ คือเงามา
เนี่ยดูดิ ถ้าเอาไปล้างขัดสีฉวีวรรณหน่อยกึงปาดล้างให้สวยๆนะ
สี
แม็กเหล่านี้มันไม่ได้เก๊หรอกครับนะฮะดูดิให้ดูยี่ห้อของเขาซะก่อน ลองหงายดูที่ว่าลูกเนี้ยเขากว้างเท่าไหร่อยากดูความกว้างของเขา
เห็นไหมเนี่ย
ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาตรฐานเนี่ยแปดครึ่ง
อ่า
โอ้
แปดครึ่งเหมือนกัน
เนี่ยแปดครึ่งเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม
อ่า
หล่อเลยแปดครึ่งก็หล่อแล้ว แล้วคุณคิดดูเลยเอาไปใส่ยาง เอ็กซ์ ซี ดี อ่ะ
เอาหลุมนี้ใหม่เฝ้า
ฮะเจอยาง เอ็กซ์ ซี ดี เข้าไปอะไรจะเกิดขึ้นหล่ออ้วนตุบเลยนั่นแหละ เนี่ยทั้งหล่อแล้วใช้งานได้ดีด้วยนะครับ
ไอ้หลุมนี้ยังเงาอยู่ หลุมนี้ยังเงาอยู่
ลองหาเอาไป วิ่งใช้งานกันดีกว่าไหมอ่ะ สำหรับรถบรรทุกเนี่ยหาแม็กแบบนี้เอาไปใช้งานดีกว่าไหมอ่ะคุณคิดว่ามันเก๊เหรอครับไม่เก๊นะมันหล่อนะฮะ แล้วมันได้แข็งแรงด้วยนะครับแล้วคุณคิดดูดิ แม็กสิบห้าก็กว้างแปดนิ้วครึ่งได้ ใส่ยาง เอ็กซ์ ซี ดี เข้าไปนี่อ้วนตบเลย โยนหลุมเลยฮะโอ้ลืมไปได้เลยครับคุณจะได้ทั้งนิ่มทั้งลูดหลุมได้สบาย ลูดไปเถอะลูดจนคัสซีหักอ่ะแม็กยังไม่มีทางแตกนะครับเชื่อผมเนี่ย <laughs> เห็นไหม สวยด้วยนะครับออฟก็ลึก แม็กก็ยี่ห้อดี อืม ของเอ็นไกเนี่ยต้องบอกว่าของเขานี่เหนียวมากนะครับ เนี่ย
นั่นหมายถึงรถโตต้า
หรือว่าคุณจะใส่แม็กเดิมๆติดรถก็ได้นะไม่อยากได้ออฟล้นก็แม็กเดิมๆติดรถอย่างนี้ก็ได้
อันนั้นโตต้าไทเกอร์โฟวินไหมหกรูไหม
อันนี้ก็สิบห้าเหมือนกัน
หกหกรูไหม
หกรู
อันนี้เป็นไทเกอร์โฟวิน
อืมอันนี้เป็นของโฟวินนะหกรูนะครับ
ยี่ห้อไม่แน่
หกรูอย่างนี้จะใส่ไอ้นี้ได้ปะใส่ของอีซูซุได้ปะ
บีเอ็มได้เลยอีซูได้เลย
อืม แต่น็อตอันนี้เป็นน็อตเบ้ากลม
อ่า
อาจจะต้องมีน็อตที่เป็นเป็นบูทกลมๆ
แต่น็อตเป็นไง ครับ
เนี่ยแม็กอย่างเงี้ยติดรถเนี่ยคุณคิดดูดิ
มีมากครับ
โอ้โหโคตรแข็งอ่ะ
มีไม่รู้กี่แบบนะ
แล้วล้อสิบห้าคุณคิดดูเลยเหมาะเลยสำหรับสายบรรทุกนะฮะสายรถคอกเนี่ยนะผมแนะนำเลยนะหาแม็กแบบนี้มาใส่ นะครับสิบเจ็ดสิบแปดหล่อจริงไม่เถียงครับแต่ว่าถ้าคุณอยากจะเน้นใช้งานนะแล้วก็ประหยัดนะแล้วลูดลุยได้นะแล้วมั่นใจนะคุณหาล้อสิบห้าแบบนี้ใส่
นี่แล้วมีนี่สายกระทะผ่าสิบหกหน่นมีชุดนึง
นะครับ <laughs> ผมจะบอกให้เลยว่ามันสุดยอดนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆลูดลุยได้สบายเนี่ยล้อนี้สวยมาก โอ้ถ้าไปขึ้นปัดเงานี่จะขนาดไหนเนี่ยล้อนี้เนี่ย ดูดู
เงาทั้งลูกเลยก็สวยวิบนะครับ
ดูออฟซะก่อน <laughs> แปดนิ้วครึ่งนะครับ แม็กรุ่นเก่าๆก็มีแปดนิ้วครึ่งด้วยใส่ล้อหน้านี่อ้วนตุบเลยอ่ะสวยเลยฮะเห็นไหมครับ
หาดีๆมีถึงสิบนิ้วนะครับ
เหรอ
ครับ
โอ้
น้ำเนี่ยมีถึงสิบนิ้วนะ
เหรอ
ครับ
นี่เห็นไหม โอ้โห อันนี้ก็เป็นแม็กสิบห้า
มันเบานะครับเนี่ยแม็กเนี่ยไม่มียางเนี่ยมันยังนักจะนักเท่ากันอยู่เนี่ย
นะครับ แม็กสิบห้าเห็นไหมครับ เนี่ยแม็กเก่าๆเนี่ยแข็ง รับรองเลย เราใส่แม็กสิบห้าเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะถ่ายยางหลังมาใส่ยางหน้าได้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในวงการรถคอกทุกวันนี้นะครับก็ใส่ยางหลังเป็นยางสิบห้าอยู่แล้ว นะฮะเราสามารถที่จะถ่ายมาใส่ยางหน้าได้เลยนะครับถ้าเราใส่แม็กแบบนี้นะโหย ผมว่านะแปดนิ้วครึ่งด้วยหล่อได้ใจอะประเภทที่บอกว่าชอบล้อหน้าล้นๆเนี่ยเอาไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเท่นะครับ หรือไม่ก็จะเป็นสายรถส่วนตัวก็ได้ เท่เลยแล้วก็ไปหายางใส่เอาก็ได้นะครับอยากได้แบบไหนอะคุณคิดว่าล้อสิบห้ามันไม่เท่เหรอ เท่นะครับแล้วถ้าเป็นแม็กอย่างเงี้ยนะครับ
หนัก
หนัก <laughs> นะของเขานี่ค่อนข้างที่จะหนักนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยหนักนะครับ อันนี้ขอบสิบหก
สิบห้า
สิบห้าเหรอเอออันนี้ขอบสิบห้าเหมือนกัน
สิบห้ากว้างเจ็ดนิ้วเองมั้ง
แม็กรุ่นใหม่ๆเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็น
หนัก
หนักนิดนึงนะครับ
ของเก้หนักครับ
จะสู้ แม็กรถรุ่นเก่าๆไม่ได้เบาแข็ง นะฮะแล้วก็ลายนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เก๊เลยนะเนี่ยจะให้เพื่อนๆดู
ทำขยับเป็นสิบสิบล้าน
ลองหาดูนะครับนะฮะเพื่อนๆที่อยู่สายรถคอกเนี่ยลองหาแม็กแบบนี้เอามาใส่รถดู นะครับแล้วเพื่อนๆจะได้รู้ว่าโอ้โหรู้อย่างนี้ใส่มาตั้งนานแล้ว วิ่งก็นิ่ม
หาไม่ได้ทักมาครับ
นะครับวิ่งนิ่มด้วยลูดลุยได้สบาย ไม่ต้องกลัวเรื่องแม็กแตกยางหน้าแตกนะครับ ถ้าคุณลูดจนกระทั่งล้อสิบสี่หรือล้อสิบห้าดุ้งได้นี่ผมก็ว่ารถคุณคัสซีหักแน่นอน นะฮะ <laughs> ถ้าลูดถึงขนาดล้อสิบสี่ล้อสิบห้าแตกได้นะผมว่ารถคุณหักก่อนนะครับ นะฮะเราจะได้หมดปัญหาเลยสำหรับสายบรรทุกนะครับ รถเราถ้าเกิดเอามาแต่งเพื่อการใช้งานนะ นะฮะผมแนะนำล้อสิบสี่ล้อสิบห้า ผมว่ามันเหมาะมากเลย ลองคุณก็ลองคิดดูดิ คุณเอาไปล้างขัดสีฉวีวรรณใหม่พ่นสีสาดเข้าไปสวยๆเนี่ยแม็กเหล่านี้มันเป็นแม็กมียี่ห้ออยู่แล้วเนี่ย นะครับเอ็นไกอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าเอ็นไกเขาเหนียวขนาดไหน เฮ้ยอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะแต่ผมแค่แนะนำเฉยๆนะฮะ <laughs> ผมแนะนำเพราะว่าผมใช้อยู่นะครับผมก็ใช้เอ็นไกมา สี่ห้าปีเนี่ยผมใช้เอ็นไกมาตลอดเลยนะครับ ผมรูดลุยมาหมดแล้วแต่ผมใช้เนี่ยผมใช้ล้อสิบสี่เพราะว่าล้อหลังผมเนี่ยเป็นล้อสิบสี่ ผมจึงกล้าบอกได้ว่าถ้าเอ็นไกเนี่ยถ้าคุณรูดลุยถึงขนาดว่าคุณตกหลุมแล้วเอ็นไกดุ้งเอ็นไกแตกนะรถคุณหักก่อนนะครับคัสซีคุณหักก่อนเชื่อผมเลย มันสวยมากนะครับมันเหมาะแก่การใช้งานลองหากันดูนะถ้าหาไม่ได้นะฮะ ถ้าหาไม่ได้ติดตามผมไว้เดี๋ยวผมหามาขาย เออ หามาขายคู่แล้ว ประมาณ สักสองสามพันอย่างเงี้ย ถ้าแม็กบางยี่ห้อในตลาดเนี่ยทุกวันนี้คู่คุณโดนเกือบหมื่นแล้วครับลูดลุยกันได้ไม่เท่าไหร่ก็แตกหมดนะฮะลองมาใช้คู่ละสองสามพันดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เออลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนดูเปิดใจแล้วคุณจะรู้ว่าของดีมันก็ไม่ได้แพงนะฮะ เราหาแบบสวยๆมานะฮะดูลายหาลายแบบสวยๆมาแล้วก็เอามาโมใหม่นะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคุณลองนึกภาพออกไหมเอาไปปัดสีชุบ ทำให้เงาวิบขึ้นมาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น คุณมองว่ามันเก๊ป่ะล่ะมันไม่ได้เก๊นะครับ <laughs> ดูออฟมันซะก่อน <laughs> คุณมองเลย ดูออฟมันซะก่อนคุณเห็นแล้วคุณจะอึ้ง แม็กสิบห้า
นี่รักอย่างนี้
แปดนิ้วครึ่งเห็นไหม เห็นไหม <laughs> มันน่าใส่ไหมล่ะ แหมถ้ามันเป็นหกรูน่ะเสร็จผมแล้วล้อเนี่ยจริงๆอ่ะฝากไว้ด้วยนะสายบรรทุกนะลองหาแม็กสิบห้าแม็กสิบสี่ลองใส่กันดู สามารถสลับยางได้ ขับลูดลุยได้สบายทนด้วย และผมกล้ารับประกันเลยว่าถ้าคุณลูดจนกระทั่ง เจอหลุมฉกรรจ์ฉกรรจ์เนี่ยนะครับ ไม่มีทางแตก ผมรับประกันเลยว่ายางไม่มีทางแตกแล้วก็ ล้อไม่มีการแตก ถ้ายางเนี่ย ส่วนมากเพื่อนๆใส่ล้อหลังสิบห้าหรือสิบสี่กันอยู่แล้ว ถ้าคันไหนล้อหน้า อ่าล้อหลังเป็นสิบห้า
หาแม็กหน้าสิบห้า
เพื่อนๆก็หาแม็กสิบห้ามาใส่ ถ้าคันไหนล้อหลังเป็นสิบสี่เพื่อนๆก็หาแม็กสิบสี่มาใส่มันหาไม่ยากครับ นะฮะแต่เพียงแต่ว่าคุณก็ คิดเอาว่า รถ ที่มาบรรทุกทุกวันเนี้ย เราเน้นใช้งานเราเน้นลุดลุยเราเน้นทำเวลา แล้วคุณจะจบปัญหาเรื่องล้อหน้าแม็กดุ้งแม็กแตกยางแตกจอดข้างทาง ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเข้าเกี่ยวกับไอ้เรื่องล้อหน้าเนี่ยมันจบนะครับ มันจบเลย ไม่ต้องมานั่งพะวงพะว้าพะวงว่าเออ ล้อมันจะดุ้งล้อมันจะแตกอยู่กลางทางไม่มีหรอกครับนะฮะ หรือไม่ก็เพื่อนๆอยากจะได้ ยางสวยๆใส่เพื่อนๆก็ไปหาสิบห้าแก้มเตี้ยใส่เอาก็ได้ นะฮะยางสิบห้าเนี่ยมันมีให้เลือกหลายเบอร์ คุณจะใส่ล้อสิบห้าแต่เป็นยางแก้มเตี้ยก็ได้มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
ได้พันกว่าบาทเองครับ
อืม ยางก็เส้นไม่แพง สิบห้าแก้มเตี้ยก็มีหรืออยากจะได้ประหยัดก็เอาสิบห้าแบบทนๆเลยล้อหลังสลับมาใส่ล้อหน้ากันไปเลยใช้ เอ็กซ์ ซี ดี วิ่งได้ไหมได้ มันอยู่ที่คนขับครับ อย่าไปบอกว่าล้อหน้าสิบสี่ล้อหน้าสิบห้าใช้ยาง เอ็กซ์ ซี ดี มาใส่แล้ว ทำเวลาไม่ได้ กลัวฝน ก็ยอมรับว่ากลัวฝนคุณก็ขับเบาหน่อยดิใช่ไหม เวลาเจอฝนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี อยู่ข้างหน้าหรือไอ้ยางอะไรก็แล้วแต่สิบแปด สิบเจ็ดเนี่ยอยู่ข้างหน้าถ้าคุณขับไม่พะว้าพะวงคุณขับไม่ห่วงความเร็วเลยมันก็ร่วงเหมือนกันหมดทุกคนแหละครับ
โอ้แล้วหน้าสิบแปดเป็นยางจี
<laughs> เออ ล้อหน้าสิบแปดไม่ใช่ว่าคุณขับไม่ดีแล้วมันจะยังมันจะอยู่ได้นะครับคุณคุณขับไม่ดีมันก็ มันก็ร่วงได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ยางหน้า นะฮะ ก็ควรที่จะต้องให้มัน สมดุลกับการที่จะเอารถไปบรรทุกหน่อย นะครับไม่ว่าจะเป็นยางหน้าหรือยางหลังก็แล้วแต่ นะที่ผมเห็นเนี่ยแม็กเหล่านี้ผมก็นึกถึงเพื่อนๆที่อยู่ในสายบรรทุกนะครับ ลองเนาะลองเปิดใจ นะฮะลองมองคุณสมบัติของแม็กเหล่านี้ดู รุ่นเก่าๆเนี่ยอาจจะไม่แพง นะครับต้องบอกว่าไม่แพงเลย ลองหาซื้อดูเนาะถ้าซื้อไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้ผมทำขายฝากติดตามด้วยแล้วกัน ถ้าขายแล้วมันซื้อด้วยนะ <laughs> ถ้าผมทำขายมันต้องมาซื้อด้วยนะ เอาไปชุบเงาให้สวยวิ่งเลยนะคุณคิดดูว่ามันเก๊ป่ะ นะล้อที่คุณซื้อกันอยู่ทุกวันนี้ล้อสิบเจ็ดล้อสิบแปดนี่เจ็ดแปดพันแปดเก้าพันคุณยังซื้อกันมาแล้วตกหลุมปังปังปังพักเดียวเรียบร้อยคุณยังกล้าซื้อและไอ้แม็กแบบเนี้ย ใครเป็นคนบอกว่ารถล้อแม็กสิบสี่ล้อแม็กสิบห้าไม่สวย ถ้าคุณไม่ยึดติดกับค่านิยมนะคุณลองเปิดใจใช้แบบแข็งแรงดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่ามันประหยัดและมันทน และมันไม่เสี่ยงกับชีวิต ผมฝากไว้ให้คิดครับเออ